คลิปนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการทำ ที่บังแดดต้นไม้นะครับ เป็นม่านบังแดด อย่าให้ต้นไม้ร้อนเกินครับ ทำมาจากใบตาลนะครับ แล้วก็ก้านตาล นะครับ ถ้าเกิดว่าไม่มีม่านบังแดดนี่สุกเลยนะครับ ต้นไม้ ร้อนเกินนะครับ ตรงนี้ นี่ครับพามาดู นี่ครับ ต้นไม้ก็จะร่มขึ้นนะครับ เหมือนต้นไม้ที่อยู่ในป่า ในเขานะครับ มันจะต้องการที่ร่มเยอะ นี่อันนี้เป็นต้นชมพู่นะครับ อยู่ในที่ร่ม นี่แสงแบบนี้เขากำลัง ชอบกำลังดีเลย นี่ครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นต้นชมพู่เหมือนกัน แต่ถ้าเราปลูกกลางแจ้งนี่ตายแน่นอนนะครับ ตรงนี้มันไม่มีต้นไม้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย วิธีการทำ ก่อนอื่นเราก็ต้อง เลือกก่อนครับเลือกใบตาลก่อน แป๊บหนึ่ง ตั้งตัวสับ ไม่ได้ครับ นี่ได้แล้ว นี่ครับ เราก็ได้แล้วเราก็ สับเลย พื้นที่ไม่มั่นคงครับเดี๋ยว ปึ๊บ โอเค นี่ครับ เราสับ เข้ากับตรงนี้เลยนะครับ ให้สับเข้าที่สัน นี่ครับขาดแล้ว เราก็จะได้ใบตาล แล้วก็เราก็จะเอาก้านตาล ให้ยาวสักนิดนะครับ เพราะว่าผมเอาไปบังร่ม ต้นไผ่ แต่ว่าเรา จะกลับด้านนะครับ เพราะว่าจะเอาด้านนี้ให้เป็นด้านแหลมนะครับ ตัดตรงนี้ จะลึก นี่ครับ ครับแล้วก็พลิกกลับด้านครับ นี่ครับ เราก็จะได้ด้านแหลมมาแล้ว โอเค แล้วเราก็ย้ายครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นไผ่นะครับ ไผ่หวาน ร้อนมากเลยนะครับ แดดส่องมาทางนี้นะครับ ผมก็จะเอาใบตาลไว้ฝั่งนี้ ขอเคลียร์พื้นที่นิดนึงครับ แล้วก็ตอกเลยครับ นี่ครับ ใช้มีดด้ามหลุดไปแล้วนะครับ เพราะว่าใช้งานหนักเกิน เอาไปทำกำแพง เอาไปทำตัดไม้ ใช้งานเยอะจนด้ามหลุดนะครับ เนี่ย พอเราตอกแบบนี้แล้ว ล็อกไว้เลยครับ แล้วก็เราไปเอาใบตาลมา เอาใบตาลมาตั้งไว้ได้เลย นี่ใบตาลตั้งไว้แบบนี้เลย นี่ครับ ต้นไผ่ก็จะได้รับร่ม ถามว่าลมพัดแล้วปลิวไหม ไม่ปลิวนะครับ ถ้าเพื่อให้ความชัวร์ก็เราเล็งนะครับ ให้เข้ากับที่ใบแล้วเราก็ตอกซ้ำไปแบบนี้นะครับ เขาก็จะเสียบกับใบนะครับ พอเขาเสียบกับใบก็ไม่หลุดแล้วนะครับ นี่ครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ